สวัสดีด้วยครับพี่น้อง สวัสดีครับ
ตรงนี้เรานั่งกินเหล้าแดกเบียร์กลางฝนครับ
สวัสดีลุง
สวัสดีครับ
สวัสดีพี่หนึ่งครับ ตอนนี้เรายังอยู่กับพี่หนึ่งอยู่ <laughs> เรายังบ่ได้ไปใส่
เรายังกินข้าวกลางแดดฝน
ทดสอบระบบซื้อๆครับผมพี่น้อง คุยกันเล่นสปิวครับรอบกลางสายฝนและแสงแดด
แดดไม่มีครับ
แดดที่
อ๋อแดดอ๋อ
แดด
หาเนี่ย
แดดไม่มี
มืด
ไม่มีแดดเลยวะ สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ เอ๊ะมันเปิดไฟยังไงวะ <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีน้องกุ้งครับผม สวัสดีทั้งเจ็ดร้อยท่านนะฮะที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้ ตอนนี้เรา
เรามันนะตกสเปลกลางฝนอยู่ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับน้าสมชาย โอ้ยลบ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 อ้าว สวัสดีจ้าน้องแคท
สวัสดีครับน้องแคท
ปล่อยที่
<laughs> ลุงอำนาจสวัสดี ลุงลุงขอดูไอ้นี่หน่อยดิ
อะไร
ขอดูผลงานเนี่ย
อ๋อ อันนี้ส่วน ส่วนน้อย
หาหาแฟดเจอแล้วเมื่อกี้หาแฟดไม่เจอ เนี่ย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 ผลงานครับผลงานสปิวของลุง
ๆลงต่อ
<laughs> ว่าจะกลับตั้งแต่
สี่โมง
สี่โมงแล้ว แต่ลุงอำนาจไม่ยอมกลับมาดิ
นั่นแหละ
ตอนนี้ก็ยังอยู่กับพี่หนึ่ง
ทำอะไรอ่ะ นี่มันหน่อย ปิ่นซ้ายปิ่นขวาอยู่เนี่ย
มืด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 ครับ สวัสดีครับผม สวัสดี สวัสดีน้องแคทน้องหล่ะ ฝนกระตกนี่โดนี่ สีเมื่อแล้วกับว่าในภาพเมื่อ เนี่ย
เราสู้ตาย
เนี่ย
เราสู้ตาย
<laughs>
สู้ตาย โอ้ยสิวรอได้ตัวใหญ่นะ
สวัสดีครับ งมอีสานเบาชัยภูมิ สวัสดีน้องแคท โอ้ยหมานหมานครับผมหมานอยู่ ลุงเราเล่นสปิว สปิวรอบเย็นรอบค่ำ โอ้ย อย่าถามเรื่องยุ่ง
ยุงเยอะมาก
อุ้ยไม่ต้องถามเรื่องยุ่งครับคุณอะ
เจ้าของบ่อเขาเลี้ยงยุงไว้
เออ ฝนกระตกได้ครับนี่ เนี่ย เขาสิรู้บ่ว่าเขาทรมานขนาดนี้ กว่าสิได้แต่ละคลิปนี่ กว่าสิได้ปลาแต่ละตัวนี่ นี่ครับ ฝนกระตก น้องแคทไอ้ว่าสิเมื่อแล้วล่ะแต่ว่าลุงเราบ่เมื่อย่อมเมื่อ
มีอะไรโยนมาให้ลุงเนี่ยลุงรับได้
ไอ้ส่วนเราเมื่อตั้งแต่บ่ายสามไอ้สี่โมงแลงพุ่น
เฮ้ยตะกั่วใครวะ
ตะกัวผมเดี๋ยวผมตัดออก เอาขึ้นมาดูหน่อยสิตั้งแต่ตั้งแต่เทส ระบบเนี่ยมันยังไม่ขึ้นมาเลย
อะไร เอาอะไรขึ้นมาดู อ๋อปลาเหรอ
อืม
ไม่ยอมมาวะ
<laughs> รอกันขึ้นน้ำอยู่นั่น
อ่าได้ได้เดี๋ยวจัดเดี๋ยวจัด
ที่นี่ก็ยังเป็นสองระบบอยู่นะครับหลังจากที่เปิดแบบเหมา แต่ระบบเก่าเราก็ยังทำเหมือนเดิม เนาะพี่หนึ่งเนาะ
ใช่ใช่
ก็ยังทำเหมือนเดิม
ทำเหมือนเดิม
แล้วแต่
อืม
ลูกค้าจะสมัครใจจะใช้อะไรแบบ
แต่ลูกค้า
ระบบไหน
อืม จะใช้ระบบคันละหกสิบบาทปลาหนึ่งโลปลาฟรีหนึ่งโลนะครับแล้วก็ซื้อออกคันละหกสิบบาทแล้วก็ยังทำเหมือนเดิม
โลละหกสิบไม่ใช่คันละหกสิบ
ก็คันละหกสิบไงปลาฟรีหนึ่งโล
เออปลาปีโล ถูกแล้วเนี่ย
ก็ถูกแล้ว
เออก็ผมก็พูดถูกไหมหรือว่าผมพูดผิดว่าเมื่อกี้
พูดผิด
ใช่ไหม
เออ
<laughs>
ผิดก็ว่าผิดเนี่ย
แล้วก็ แบบเหมาคันคันละร้อยห้าสิบบาท
ออกได้เลย
ตกได้ก็ปลาก็ไม่ต้องชั่งก็คุณก็เอากลับไปเลยคุณจะเอาสัก กระสอบมาใส่เอาก็ได้ครับแต่ปลาเออถ้าคุณเอาไปได้นะ
ถ้ามันมี เราไม่ได้
<laughs>
มันอยู่ที่ความสามารถครับ
เอออยู่ที่ความสามารถ
อ่าถ้าลุงอำนาจนะขอโทษเลยครับ ไม่มี
<laughs> ตอนเนี้ย ปลา ที่เยอะที่สุดเลยก็คือปลานิล ไซส์ ฝ่ามือ ฝ่ามือเยอะมากไซส์ไอ แดดเดียว นะครับตัดหัวตัดหัวเนี่ย เยอะคุณมาขนช่วยมาขนเอาให้หมดหน่อย
ใส่ เอา พูดพูดง่ายๆใส่กระทะ
<laughs> ไซส์กระทะ
ใส่กระทะ
สามสี่ตัว
สี่ตัวห้าตัวลงกระทะอย่างเงี้ย
<laughs> ช่วยมาขนเอาไปให้หมดหน่อยครับมันเยอะเกิน
ใช่ป่ะ เนี่ย
แกบอกมันเยอะเกิน
โอ้ยไปไกล
<laughs> ยุงยุงยุง อ้าวฟังเพลงครับผม
นะโมสามจบอืม
อืม
ลุงแกก็กระหายน้ำฝนตก
ใช่ เหงื่อใช้เหงื่อเยอะ
เดี๋ยวมันจะกลับแล้วล่ะ ที่หนึ่งมาให้กลับผมก็จะกลับแล้วล่ะ <laughs> อยู่
อ่ายกแก้ว
<laughs> หมดแก้วหมดแก้ว
แก้วไม่หมดทั้งทีเลย
น้ำเก๊กฮวยน้ำเก๊กว่าน้ำเก๊กฮวยน้ำมีในทำงานจ้ามือนี่นายไม่ได้บ่ได้มา เนี่ยตั้งแต่ตั้งแต่ผมไลฟ์สดเนี่ยลุงยังไม่เอามาสักตัวเลยนะเนี่ย
มันไม่เข้า ไม่เป็นไรเดี๋ยวเกี่ยวหมาตกน้ำแล้วก็ดึงหมาขึ้นมาก็ได้ครับ
<laughs>
หมามีตัวเนี่ย
นั่งอยู่โฮมไผ่ครับ ร่มไผ่ของเราช่วยได้ครับ
ดูหน่อไม้สิครับนั่น ให้ดูหน่อไม้
โอ้ยอุ้ยลำบาก <laughs> กับกล้อง สวัสดีครับจานกุ้ง สนใจหน่อไม้ไหมครับนะหน่อไม้หน่อไม้หน่อไม้สดๆเลยครับออกมาจากก่อนี่เลยนี่ <laughs> ซับออกมาจากก่อนี่เลยครับ สดๆเลยครับ หน่อไม้เฮากับมี สวัสดีจานกุ้งครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณ จานกุ้งที่ได้มอบ ปุ่ม subscribe ให้ ผมได้นำมามาใส่ครับผม ขอบคุณหลายๆครับ ถ้าผู้ใด อ่าสนใจหรือว่าอยาก ศึกษาอยากเรียนวิธีการตัดต่อการใส่งานนะฮะโปรแกรมตัดต่อก็เข้าไปกดติดตามเขารับชมได้ที่ช่องของจานกุ้งนะครับผม เพิ่นสอนดีครับผมกับผู้หนึ่งแหละว่ากดติดตาม ผมก็ลักเอาวีซ่าเพิ่นมาใส่อยู่คือกัน <laughs> ขอบคุณนะครับจานกุ้ง นี่ก็อุ้ยได้ไอลุง
ไล่ยุง
มันมองไม่เห็นเลยเบ็ดอะ มีหน้าไม่ได้ปลาตัวลุง ผมก็มองหาอยู่
มองเห็นได้ไง
มองไม่เห็นเบ็ดลุงเลยไม่ได้ปลาตัวเลยนี่
นี่ไง
ตกสปิวนะครับ ระบบใกล้ๆ <laughs> จานกุ้งบอกแบบนี้ต้องให้น้ำเก๊กฮวยสามขวด
จัดมาครับ
ของดีต้องบอกต่อครับจานกุ้ง ไปเอาให้ได้ถ้าได้สักตัวหนึ่งผมจะหยุด ไลฟ์สด
อุ้ย
เอ้ยอะไรวะเนี่ย ฝนก็ตก เออ เอาไปปล่อยหม้อหนึ่งครับ ประมาณจัก ห้าหกโลนี่แหละ ปลานิ่นน้อย <laughs> ลุงอำนาจแล้วง่วงนอนตอน <laughs> ตาไม่ลืมเลยลุง อู้ ฝนก็ตกปลาไม่กินแล้วแต่ตอนนี้เรานั่งกันอยู่เฉยๆนั่ง อยู่เป็นเพื่อนพี่หนึ่งกลัวพี่หนึ่งแกเหงาไงแกไม่มีเพื่อนคุย
ไม่มีใครครบอ่ะ
อ่า
สรุปแล้ว
นิมิตใหม่สามสิบหกนะครับบ่อนี้เข้ามาได้เลยครับ
Not and new
ฝนตกก็ยังไม่ยอมให้เอาเอาเอาดึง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 ฟุบ อึ๊บว้าวได้แล้ว
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฉวาย
เอ้ยปลาอะไรเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยฉวาย
เฮ้ย เอาได้ช็อตเด็ดด้วย
อ่ะ โอ้
เอาเอาเอาได้ครับได้ครับมา นี่ อ้าวน้องแคทบอกคิดถึงน้องก้าวจัง <laughs> โอ้ย ยังจะลงน้ำอีก <laughs> เอาขึ้นมา
ขึ้นไม่ได้ติดลม
โอ้ยโอ้ยกล้องกล้องกล้องไปไหนแล้วโฟกัส เอาสปิวเป็นสวายสวายได้สปิวเออ เอยสวายกินสปิวโอ้ มาแล้วครับมาแล้วครับ
โอ้ได้ได้ฝนเข้าดิ้นจังเลย
โอ้ยตาแดงแจ๋เลย เฮ้ยมันเป็นโรคตาแดงเปล่าลุง
โอ้
ต้องหายามาให้มันนะนะ
นั่นนะสิ
รักษาตาหน่อย
โอ้ยกินลึกซะด้วย สัก
ยิ้มมันนะ
ฮะ กินลึกมากเลย
ทีมก็เก็บแล้วด้วย เฮ้ยมันไม่มีอะไรหรอกมือล้วงเข้าไปเลยสปิว
แม่ไม่หยุดสักทีเลยอ่ะ
เออ
เหนื่อยยัง
เหนื่อย <laughs> กูเหนื่อยแล้ว
เหนื่อยกันยัง เดี๋ยวนะครับ แป๊บนึง ขวานให้ถึงตัวเบ็ด แล้วดันเข้าไป
แน่ หมานครับหมานลุงน้องหมานครับสปิวได้มาแล้ว ปลาสวาย ไซส์กำลังดีดีเลยนี่ โอ้ยโอ้ยยุง จังได้
เดี๋ยว
โอ้กินลึกลึกมาก
กินลึก
กลืนเข้าไปลึกเลย อู้ อ่าได้เห็นช็อตเด็ดแล้วพี่น้องบ้านนี้ เทสระบบ อ่า
หลุดตรงนั้นมาเกี่ยวตรงนี้อีก
เอามาโชว์ใกล้ๆหน่อยดิเราจะได้ปล่อยเขา จะปล่อยก็จะเอาไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้ว
นี่ครับ
โอ้ย
ไป
โทษโทษโทษ
ไปแล้ว
ไม่มีเจตนา
โอเคครับผมขอบคุณทั้ง ผู้รับชมทั้งหมดเลยนะฮะ <coughs> ที่รับชม สำหรับการเทสระบบนะครับ ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับน้องแคท
น้องก้าวเดี๋ยวปิดเทอมมา
อ่าเอาน้อง ปิดเทอมเดี๋ยวน้องก้าวลงมาใหม่ใช่ไหม
เออ
ไม่รู้เดือนไหนจะปิดเทอม
บอก ไม่ปิดทักทีเลย
จักมันยังเนี่ยบินผ่านหน้ากล้องบึมบัมบึมบัมอยู่
ยุง
เอายุง ที่เห็นผ่านหน้ากล้องมีแต่ยุงเลยฮะ คิดดูมันจะเยอะขนาดไหน อ่ะผมขอจบการไล่สดไปเพียงแค่นี้นะครับผม
ครับผมสวัสดีครับผม
พบพ่อกัน พอพบพบเอ้ยลิ้นพันกันนะฮะพบพ่อกันไหมนะใน
สวัสดีครับผม
การตัดต่อในคลิปวิดีโอสำหรับมื้อนี้ ผม ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ
เอ๊ะเจ้าของบ่อกูนั่งนิ่งเลยว่ะ อืม